สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ที่มันกลับเข้ามาในรอบ 2 ปีนะคะ ก็จะเป็นไฮเปอร์บุ๊กนั่นเองนะคะ ก็สิทธิพิเศษของมันที่กลับเข้ามาก็คือ เราสามารถเติมเงินแล้วก็รับหนังสือมันได้เนาะอันนี้ปกติถ้าเกิดมันไม่มีแบบกิจกรรมกลับมา มันจะต้องซื้อเพิ่ม โดยที่เราต้องเสียเพชรแล้วก็เราไม่ได้เติมครบแบบนี้เนาะ อันนี้มันก็ให้เติมครบ 99 เพชรนะคะ ก็จะได้หนังสือแบบนี้เลย อันนี้คือพี่มีหมดแล้วเนาะที่พี่อัพไป เดี๋ยวก็จะมาให้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างของที่เราเวลาเราอัพนะคะ ห้องแลบนะ แล้วก็ไฮเปอร์บุ๊กพี่ก็จำไม่ค่อยได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือไฮเปอร์บุ๊กเล่มนี้ นี่พอเราซื้อหนังสือเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาอัพนะคะ เราก็ต้องใช้โทเค็นในการอัพเนาะเห็นปะเพื่อปลดล็อกของที่เราต้องการเนาะเลเวล1มันก็จะเป็นกระเป๋าไฮเปอร์บุ๊กแบบนี้เลย เป็นตัวสิงโตอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เอฟเฟกต์สวยมากเนาะแบบเอฟเฟกต์มันทรงพลังดีอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระเบิดไฮเปอร์บุ๊กปาแล้วมันก็จะเป็นรูปนี้เลยเอฟเฟกต์นี้เป็นสีฟ้าสีแดงสวยมาก ก็ถ้าอัพถึงเวล3ก็จะเป็นกล่องศพ กล่องศพก็สวย เอฟเฟกต์มันสวยนะคะของไฮเปอร์บุ๊กอันเนี้ย เวล4ก็จะเป็น ice wall นะ อันนี้พี่ก็มีครบแล้วถึงเวล6เพราะอันนี้พี่อยากได้ทอมสันนะ พี่ก็จะอัพถึง6นี่คาตานะก็เท่นะคะทุกคน เวลาเราถือมันก็จะเปลี่ยนสีเห็นปะมันสีแดงสีฟ้า เอฟเฟกต์มันเป็นรูปไฟออกมา แล้วก็เวล6นี้นะคะ ก็จะได้ทอมสันไปเลย อัตราลั่น1 magazine ลด1เจาะเกราะบวก2นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเพราะมันลั่น1อยู่นะ แล้วก็เวล7ก็จะเป็นนี่เป็นท่าทางของมันนะคะ พี่ไม่ได้อยากได้เลยอันเนี้ย <laughs> พี่ก็เลยไม่เติมเพิ่ม ปลดล็อกมันใช้210ก็อันสุดท้ายถ้าเราเปิดครบเวล7นะคะ ทั้งหมดที่เราเปิดมาเราก็มีสิทธิ์สุ่ม ice wall นี้เนาะมันได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดเปิดหนังสือครบถึง7ก็จะได้เป็น ตัว ice wall ที่มันเป็นดำแดงนะ ไม่แน่ใจละ คลิปเก่าพี่ก็มีเนาะอันนี้ได้แน่นอนได้ถาวรเลยนะทุกคน กิจกรรมนี้โคตรคุ้มเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถเติมที่หนังสืออันนี้ Hyperbook แล้วก็ใช้โทเค็นอัพนะคะ เวลาอัพแล้วก็ อัพ ถูกๆหน่อย นี่มันจะมี ไฮเปอร์บุ๊กอันนี้เนาะ ถ้าเราซื้อครบ 40 กล่องนะคะ มันก็จะได้ลด 1,300 เราเสียแค่ 1,300 เพชร ก็ลดไปประมาณ 700 เพชรนะคะ โคตรคุ้ม อันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำมาก ถ้าเรามีคูปองอันนี้เนาะ ลด 700 เพชร คุ้มมากนะคะ สำหรับกิจกรรมก็มีประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ